สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาทำ Umeshu หรือเหล้าบ๊วยญี่ปุ่นนะคะ วัตถุดิบในการทำของเราก็จะมี โหลแก้วนะคะ ที่มีฝาปิดมิดชิดที่ไม่สามารถที่จะทำให้อากาศเข้าไปได้ แล้วก็จะมีบ๊วยอีก1กิโลนะคะ น้ำตาลกรวดจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้อีก500กรัมหรือครึ่งกิโล เหล้าขาว วันนี้เราใช้เป็นตะวันแดงนะคะ สุราข้าวหอม 40 ดีกรี วันนี้เราจะใช้ทั้งหมด 2 ขวดค่ะ ปริมาตรประมาณ 625 ml ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะพามาทำความสะอาดบ๊วยก่อนนะคะ โดยการที่เราเอาแช่ในน้ำประมาณ 2 ชั่วโมงถึง 4 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดโดยการ แคะตรงก้นตัวบ๊วยอะค่ะ ที่มันมีสีดำๆเงี้ยออกไป เมื่อเราแคะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำบ๊วยออกไปผึ่งให้แห้ง ให้ตัวบ๊วยนั้นไม่มีน้ำเกาะติด แล้วก็ค่อยนำมาดองต่อค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นวิธีการทำความสะอาดโหลนะคะ โดยที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ผึ่งให้แห้ง แล้วก็วันนี้เราจะ ทำความสะอาดโดยใช้เหล้าขาวนะคะ โดยเอาใส่ผ้า เล็กน้อย แล้วก็เช็ดทำความสะอาดบริเวณภายในโหล แล้วก็ฝาด้านในเพื่อที่จะไม่ให้ เกิดเชื้อรา ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำวิธีการดองบ๊วยกันเลยนะคะ โดยเราจะใช้บ๊วยใส่สลับกับน้ำตาลกรวด เดี๋ยวเราเรียงบ๊วยลงไปในโหลแก้วกันเลยค่ะ เราเรียงบ๊วยได้ประมาณ1ชั้นแล้วเราก็ใส่น้ำตาลสลับกันลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยบ๊วย อีกชั้นหนึ่งไปสลับกันไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอะค่ะ จน เราใส่วัตถุดิบทั้งหมดหมดแล้ว ค่ะวันนี้เราจะขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะใส่เหล้า 625 ml นะคะ ใส่เข้าไปประมาณ 2 ขวดค่ะ ในส่วนของเหล้าเนี่ยเราสามารถปรับเพิ่มได้อยู่ตาม ความต้องการรสชาติของเราได้เลยนะคะ เพราะว่าประมาณ 6 เดือนแล้วเราก็จะมาเปิดชิมรสชาติกันอีกทีหนึ่ง ในการทำ Umeshu นะคะ เราจะหมักไว้ประมาณ 6 เดือน ถึง 1 ปีค่ะ เราก็ค่อยจะมา ชิมรสชาติกันอีกที ว่าเราแบบชอบรสชาติไหนอาจจะใส่น้ำตาลเพิ่มหรือใส่เหล้าเพิ่ม บางคนอาจจะชอบหวานไม่ชอบหวาน แล้วก็ค่อยมาปรับรสชาติกันอีกรอบนึง จะต้องลักษณะแบบนี้คือถือว่าดีนะคะเพื่อให้เหล้ามันอยู่แบบปริมาณที่มันท่วมบ๊วยเอาไว้ เพื่อที่เวลาดองแล้ว ตัวบ๊วยมันจะไม่ดำอะค่ะ แล้วก็เราก็ทุกๆประมาณ3 เดือนเราค่อยมาเขย่า โถอีกทีหนึ่ง ถือว่าขั้นตอนนี้เราก็จบสมบูรณ์นะคะ เราก็ทำการปิดฝา แล้วก็ให้มิชิด อีกประมาณ 6 เดือนเราก็จะมาเปิดชิมรสชาติกันอีกทีหนึ่งค่ะ ขอบคุณที่ติดตามคลิปของเรานะคะ เดี๋ยวอีก 6 เดือนเราจะมาทำคลิปเปิดชิม Umeshu ของเราว่าจะมีรสชาติแบบไหน ขอบคุณค่ะ